สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา คิว Map แล้วก็
อยากกินน้ำมันอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็
ปั๊มน้ำมันอย่าง
มา
เหี้ย
เขินเลย
เริ่มเล่นดีกว่านะเออ
อะไรอ่ะ
ไอเอากระเป๋า
ป้าย
อ๋อกระเป๋าเสียตังค์ด้วย
โอ้โหเติมระบักหิวตังค์จัดเกมนี้
ลอกแลกตังค์เฮ้ย
Map หิวตังไทคูน ซิมูเลเตอร์
แต่คือ
มา
ธรรมดา
อยากได้รถแล้วอ่ะ
นี่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีปืนเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะโอ้
อุ๊ย
เฮ้ย
แล้วบอกให้กูยืนไอ้เขื่อย
ไม่ต้องไป
ใคร
ฝั่งไปฝั่งไม่เขา
อ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
จอดรอเราแล้ว
โกโกวาโกโกวาเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งไม่รอเลย
บิดหนีบิดหนี
เผลอไม่ได้เลยจะเอากูไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วแม่ง <chuckles> แม่งชนแล้วแม่งไม่รอเลยอะ รถอะไรวะเนี่ย
รถเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยรถรถตัวตลกที่มันแบบใส่ใส่ได้เยอะๆเอ้า
อุ้ย ขึ้นยังไงวะ
รถอย่างเหี้ยเลย
แล้วขึ้นยังไงอะ
คือหลังคาวอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปเว้ย
โอ้ยตก
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
ไอ้บูไอ้บูไอ้
ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยจอจอจอไอ้บูลงมา
ของกูไอ้เหี้ยแม่ง
เรียบร้อย ของกูของกู
มาดูคนเห็นแก่ตัวครับ
ของกู
ไปมึงไปอยู่ในนั้นเลยป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรถรถ
มินิเกมง่ายเกิน
เอา
รถบ้านไปเมื่อกี้รถบ้านผ่านไปแล้ว <chuckles>
คืออะไร
นี่มันที่อยู่ของกูชัด
เฮ้ยเว้ย
กด drop item ไม่ได้อะ
ๆเกมนี้มันจำเป็นต้อง drop ไหม
ไปลุยต่อ
นี่คืออะไรอะ My Lock
มันเป็นที่ขังไอ้ซันปะ
อุ้ย เอาวะ
อย่างไร
จอดไปเนี่ย อุ้ย
โอ้โหไม่ไม่ไม่จอดไม่จอดแถมยิงอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย
<chuckles> มัน
จี ทีเอจีทีเอ
แล้วพยาบาลอะไรวะ
มัน
ไอ้เหี้ย
มันเถื่อนจังวะ
เราเดินไปด้วยไงเดินไปด้วย
นี่ก็
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไป
เดี๋ยวรถก่อนเลย
อันรอรถบัสอันรอรถบัส
โอ้
อุ้ยไอ้บูมโดนเหยียบไปแล้ว เอ้า
มีกวางด้วยเหรอ
อ๋ออยู่นี่ มีเลย
เฮ้ยเราต้องรีบไปนะรถมาเว้ย มาแล้วมันมาแล้ว
หายไปแล้ว
เฮ้ย ฝั่งขวาฝั่งขวามันกำลังไป
มึงดู speed limit
หลังมือ อะสักหลังมืออะ
สเน็กสเน็กโอ้
โอ้ย
ดูจนตัวแรกเลยเหี้ย
โอ้ย ไอ้บัวมันโดนรถจนแล้วแม่งกระโดดแพะชนต่อกระจุยไปแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมสซี่เมสซี่เมสซี่
ทิ้งก็ทิ้ง อุ้ยอะ มันชนตัวอะไรวะ รัวรัวรัว
ไอ้ฟูแพ้แพ้แพ้แม่งผ่านไอ้เหี้ยแม่งขวิดไปเรื่อยเลย
ฮะ ข้างทางไม่มีอะไรเต็มเลยเว้ย
อยู่แล้ว
รู้ใครอ่ะ
อ่า
คนบ้านเนี่ยเหรอห้ามเราห้ามเข้าไปใกล้ปะ
คนบ้านเดียวกันมา
ใช่
ทำไมแพ้มันโหดจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เรียบร้อยคนบ้านเดียวกัน
แม่งชนคนบ้าแม่ง
ไอ้ฟู
ตายเลยอ่ะ
คนบ้านเดียวกัน งูไอ้ภูมิงู
ไหน
อย่าไป มึงมากับกู เรารอดแน่เอ้ยมีบ้านหรูเว้ย
แล้วแพ้มันชนกันเองไม่วิสปอร์ตวะโอ้ย
มึงบอกหรูแต่บ้านแม่งผุพังอย่างไรไอ้เหี้ย
แม่งหรูชิบหาย
อยู่ไหนอะ
เออ
ที่นอนคนบ้าเนี่ยว่ะ
ได้โปรด ได้โปรด
เฮ้ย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 
อุ้ยเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันจอด
อุ้ย
ผีผี ผีมีจริงผีมีจริง
เรียบร้อย ไอ้ผู้
มีจริง อุ้ยไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เจอกันเว้ย กูไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้าแล้วนี้ไม่ใช่เอ้าไอ้เหี้ยรถตู้เหี้ยอะไร
เฮ้ยลงแวะไหมแวะไหม
แวะแวะแวะลงเอ้า
คืออะไรอ่ะ เอ้าหล่นหล่น
ส่งแค่นี้
เฮ้ย
ผีมีจริงผีไม่มีจริง
ไอ้เหี้ยมีเปรตด้วยไอ้สัตว์กูตายกูตาย
อะไรอ่ะขายของเหรอ
ยา
เพื่อน
ภูมิผีมีจริงผีมีจริง
เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนผีมีจริงเพื่อนเพื่อน
อ้าวแล้วอีกคนหายไปไหนวะ
แก๊งหน้าชนเว้ย
ไอ้สัตว์เนี่ยเรือนอะมึง
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ยเอ้ยเอ้ย
คน ลิงลิง
ไอ้ภูมิตีมันภูมิตีมัน
เฮ้ยเอ้า
เอ้าแทนที่จะตีมันยืนดูกูโดนกัดไอ้เหี้ย
ไม่มันหายไปแล้วข้างล่าง
กูเจอทุกอย่างแล้วตอน
เฮ้ยโอ้โหของแม่งเยอะว่ะ
อุ้ยอาก้าอาก้า
มีอืมมีปืนไงวะ
ไอ้ภูมิมีปืนแล้วมึงอะมีอะไร
เฮ้ยมีปืนแล้วเว้ย มีขวานด้วย
กูมีปืนแล้ว
เดินตามซอกซอย
กระสุน กระสุนแล้วกระสุนอะ มีสิบสามนัดว่ะ
มีสิบเจ็ด คนไทย
อีสัน อีเหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เหี้ยตัวอะไรอ่ะ เออเออกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอากูไหมเอาอะกูไหมมึงวิ่งเร็ว
สวัสดีครับ
กระสุนหมดแล้ว
เกิน
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเออนี่เต็มแล้วเว้ย
ว่าอะไรมันย้อยลงมา
เออโอ้
อ้าวอ้าวหูยกูฆ่ามันเองครับวัยรุ่น
มาสอนอ ไอ้เหี้ยกูมาเก้าร้อย
แล้ว
โอ้โหต้องรออีก
มึงกลับไปที่เดิมนะ
เออ ไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยรอบนี้มึงลุมกูเลยเหรอรอบนี้มึงลุมกูเลยเหรอ
รุมแดก ภูมิแล้วกูจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่กูมีในการเดินกลับไปหาไอ้ภูมิไอ้เหี้ย
ไปดิไป
มันลุมกูไอ้พวกนี้ โดนสั่งสอนไปเลย
เฮ้ย โอเคนะมันไม่มีปืนนะ
อาก้ากูไม่มีกระสุนแล้วเด้อ
<laughs> กูไม่มีกระสุนแล้วแล้ววะ
รถสปอร์ตรถสปอร์ตแล้ว
บูมหลังเข้าบูมหลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
รถ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
รถสปอร์ตศาสนา
วิ่งมากูวิ่งมากูเอ้า
เฮ้ยนั่นน่ะหูตัวยังใหญ่
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน
เอาปืนเหรอ
ไม่เออนั่นแหละเอาปืน
โอ้โห
แต่ปืนไม่มีกระสุนก็ใช้แค่นี้แหละ
เต็มหัวเลย
แม่งโดนโดนอะไรชนวะแม่ง
รุนแรง
สักพักแม่งไอตัวตัวใหญ่แม่งมีชีวิตน้อยอะ
ปล่อยมัน ปล่อยมันมีชีวิตไป
เออ
อ๋อ
นั่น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 โอ้ yeah โอ้
เสียงอะไรวะ
เออเพลงขึ้น นะ
yeah let's go โอ้ yo
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยคาราบาวคาราบาว
ดาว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 
จอดจอดมันจอด ไปเลยพี่ไปเลย
ดาวดาวดาว ดาวดาวดาว
มันเต้นอยู่ไหนวะเนี่ย
ดาวดาว
กูมึงอยู่เม็ดเท่าไหร่
สี่พัน
มาถึงแล้วอุ้ย
คาราบาวคาราบาว อยู่คาราบาว อ่ะไอ้เฮียแม่งโดนชนไม่เป็นไรด้วย
อุ้ย
Let's go
มันคือเสียงเรือบอดเหรอวะ บอดมันหัวจังวะเฮ้ย
เอาแก๊งกูมาเลยเว้ย
เวลาชักกระสุนเหรอ
อ๋อ มันนิ่งอู้ฮะ
อุ้ย อุ้ยเป็นล้านเป็นล้าน
โรบอท เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เล็งใครวะ มันเล็งกู
ยิงกูซ้ำนั่น
ถูกใจ กูอยู่เฉยดิ
ไม่ก่อนตอนนี้แหละ
no no no
โอ้ย อุ้ย รอดได้ไงอะ
เฮ้ยมันก่อกู
ห้อยห้อย ทามากจิทามากจิ
อ๋อ อุ๊ยเสียงอะไรครับ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย รถไอติม อุ้ยจอดด้วย มันแจกอะไรอ่ะแจกกระสุน
แปลก
ผี
ๆมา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 
แจกอีกแล้ว
โอ้
กระสุนสามสามสิบเจ็ดแล้วว่ะ
ขานี้แหละของเดย์
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาตายเลย อุ้ยเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้รถเอี้ยนั่นน่ะ
เออ
สอนสอน
อุ้ยโอ้โหสปาอย่างเยอะ
เฮ้ยมึงนั่งกันเยอะยังวะ อ้าวหยุดรถหยุดรถ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มันถูกใจ
หนี
เอ้า
ภูมิ
อยู่มันก็ชน
หนีหนี เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยกวาง
ไอ้
อะไรอ่ะ
มูด
วามุดตัวจริง
อุ้ยอากาอากา
<laughs>
โอ้
เฮ้ยแล้วใครอยู่ข้างหลังรถมันวะ โคตรเยอะเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบัว ไอ้รุ่น มีกระสุนไหมกูอยากใช้อาก้าอีกเหรอ
หมดแล้ว เยอะยังวะ
อุ้ยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย มันจับมันจับ
อย่าอย่า
เออรอดรอดรอด
จับจับกูทีนี่กูไปอยู่เก้าร้อยเมตรละ
เฮ้ยกวาง โอ้ยเห็นแล้วอยู่ไหนกัน
กูไปเยอะ รู้เลยนะ
อะไร
มันมีมันไอกวางมูดมันขึ้นสีแดงอะ
เห็นมีอะไรเลยวะ
วางหมุนวางหมุน มันมีแต่มึงเก็บอะไรไอ้เหี้ย
ไม่มีมีแค่อาหารยาไม่เห็นมีปืนไม่เห็นมีเหี้ย
อุ้ย คาวบอยคาวบอย
ชื่อคาวบอยเป็นยังไงวะ
ไปทางนี้
เฮ้ยกล่องอะไรอะของกูครับ
มึงมาดิ
กู
มึงอย่าแย่งนี่ไอ้ผัว
อยู่ข้างหลังอะ
มึงรับเคราะห์ไป ปั๊มก่อน
เดี๋ยวแล้วเครื่องบินมันตกบ่อยจังวะตรงเนี้ย มันอาถรรพ์อะไรปะวะ
เอส
เอาพวกกูไม่ลงหรอกพวกกูออกแทงไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยกูโดนยิงไอ้เหี้ย แม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว คาวบอยไล่ไอ้เหี้ยใช่ปะวะไอ้ซันเดอร์วะ
เอ๊ะทำไปก็เท่านั้นแหละ
เสียงอะไร
มึงเห็นไหมเนี่ย
มือปืนมือปืน
ฮันเตอร์
เอาไปสโคปมันมีไฟฉายแปะไว้ด้วยวะ
<laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เอ้ยอย่าปรากฏนะโรบักโรบัก
<laughs>
เราลงรถปะ ไปทางไหนอะถนนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แม่งอยู่ในป่าจนลืมแล้วอะ
กูติดมานานแล้ว ตั้งแต่สู้ไอ้ยามันท่า
<laughs>
ไปแก้ม
เอาไหน เอช พี มันไม่เพิ่มเลยวะ ค่อยเพิ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นนายพรานอีกแล้ว
อันธพาลไอ้เหี้ย
ข้างหน้าก็มีเลย
โอ้ยเมื่อกี้หัวกูโยกเลย
วิ่งอย่างเร็วเลย
เฮ้ยเฮ้ยห่วงบ้านเนาะห่วงบ้าน เออ
ซันเดอร์ข้างเลยเหรอซัน
เอา
เออ
<laughs>
แล้วไม่ใช่เดี๋ยว ผู้ร่วมเดินทางไอ้เหี้ย
อร่อย
ขวานจริงละ
เหมือนเราจะมีข่าวร้าย
อ่า
เรามาดูทาง ไม่จริง
ไหนก็
เมื่อไหร่จะ
เฟก
ต้องส่งไปหรือเปล่า
ได้ขึ้นรถอะ
รอรอ จะเล่นเดี๋ยว
ในถนนนะ
เออ เชือกอู้
นี่มีใครค้นยังเนี่ย
บ้านพับจีไอ้เหี้ย
มาโบดกัน
ฟองมูดแม่งแม่งแค้นเกินฟองมูดอะ
โอ้
โอ้
โอ้มึงอยู่ไหนอะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง มานี่มานี่มานี่
มันใครติดอยู่ในบ้านเลย
ไม่ต้องสนใจ ภาษา แต่ปะ หนักหน้าถนน
โอ้โห
มันตายอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้บัว
ฮะ
ตำรวจแม่งทั้งสอนอเหมือนมารุมยิงกูมีแล้วก็มีไอ้เหี้ยไอ้นายพรานอะแม่งมายิงกูซ้ำไอ้เหี้ย
อ่ะ รอดไหม
ตาย
ไม่รอด
มันชุบได้ไหมเกมน่ะ
ไม่รู้
แนวนี้มันต้องชุบได้ดิ
เดี๋ยว
อันนี้อัปเกรดปืนไหม อัปเกรดของ
มันดูเพื่อนไม่ได้เหรอ ไอ้ภูมิมันอยู่ไหนมันอยู่เมตรที่เท่าไหร่นะเจ็ดพันกว่า
แปดพันแปดพัน
ตอนนี้แปดพันละ
มันชุบเพื่อนในตัวกูมีไดนาไมต์ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหเมีย เยอะจัด
เรียบร้อยเสียเพื่อนไปหนึ่งคนละโอ้โห
โอ้เศร้าเลย
มึงมึงต้องมาดูตอนกูไอ้เหี้ยตำรวจสามสี่คนมารุมยิงกูมีไอ้เหี้ยแบบกูกูฆ่าแม่งได้ว่าไม่มีไอ้นายพรานปิดท้ายยิงกูนัดเดียวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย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 
แม่งจอดเลยวะ
เฮียหน้าไม่ต้อนรับเลยนะ พี่พี่ติดกระดูกคนด้วย
เออ
โคตรโคตร
เป็นสไตล์จริง
น่ากลัวยังวะ เฮ้ยขับช้า
ๆโอ้ เราเสียไปหนึ่งคนละ
นี่ตลก
เออ
เศร้ามาก
เราจะเก็บชัยชนะมาให้ได้เว้ย
ใช่
อุ้ยอุ้ย
เอามาปล่อยกับหมีโอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วแล้วแม่ฆ่าคือไปไม่ได้ด้วยนะ
ซาตานซาตาน
ไปไม่ได้
กูรอไว้กูตีตูดมันอยู่
ติดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ต้องฆ่ามันก่อนเว้ย
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้สัส
อุ้ยเอาอุ้ยดอกดอกเยอะดอกเยอะ
หมีบ้าหมีบ้าหมีบ้า
อยากได้อยากได้
หมีบ้า
โอ้ย
บอยเหี้ย
อ่ะเรารอดละ
ไงต่อ
ซากศพเต็ม
มึงระวังโดนอัดหล่อเลย
ไปในถ้ำ เป็นได้อะ แตกหมี แตกบ้าหมีบอ
รถ รถบัสมาว่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หมาป่าอะไรอ่ะบินได้ด้วย เฮ้ย
เมดิโก้เพื่อน
ไอ้บู
อืม
อย่างริ้วไอ้สัส
โอม
อะไรวะ
วิ่งให้ไว
รู้แล้วเพื่อน
โอ้ยมันติด
พยายามวิ่งแล้วเพื่อน
ตัวหลกทรงเอตัวหลกทรงเอ
เอาเอาไม่โดนชนไม่โดนชนนี่เหี้ย
ตัวตลกทรงเอ
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วดิ
เดี๋ยวเร็วดิเฮ้ย
เร็ว
เออรอดรอด
เฮ้ยตรงนี้น่าสำรวจเหรอกระโดดมา
นี่คืออะไรอ่ะ
เฟี้ยว ไอ้กูกระโดดลงมาเลยเหรอ
แมงปอ ฟอกมีกบด้วย
อุ้ยยุง
กบตัวยังใหญ่อ่ะ มันเล่นกูแล้ว
ตัวเท่ารถเลยเหี้ย อบอบอบ จะอบจะอบ เอ้าอบแตก
เชี่ยแมงแมลงเหี้ยแมลงเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวตลก ส่งดี ยังชอบ
เอาเปล่า แม่งโดนชนนี่โอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยตามมานี่ก็เสร็จเลย
นี่ไอ้ผู้ข้างหน้า
โอ้ยเหี้ยอะไรเดี๋ยว
เดือดรถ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปยังวะ
โอ้รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
แม่งยิ้มไอ้ไม่แม่งยิ้มอะไรแม่งหัวเราะไอ้เหี้ยแล้วก็ไปเลย ตัวเหี้ยอะไรนะกอริลลาเหรอน่ะ
มึงดูทางซ้ายก่อน มี ตัวไหลเต็มเลยอ่ะ
เชี่ยป่าเหี้ยอะไรน่ะ ป่าเหี้ย
เอ้ตัวโลกตัวโลก
เฮ้ยไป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  เฮ้ยไปไปเร็ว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 
ตัวโลกทรงเอย
มันมาแล้วโอ้โหเหี้ยอะไรดีอ่ะ
อย่าพูดเยอะโจ๊กเกอร์
เดี๋ยว
เพื่อนออกออกมันคือออกไอ้เหี้ย
มันชื่ออะไรวะ <laughs> ไปไปไกลเลยนะ
ไป
ตัวเหี้ยอะไรน่ะจระเข้ไอ้เหี้ย
เออ
แถวนี้ไม่มีออกเดียววะ
ไม่รู้
อ่ะคืออะไรวะน่ะ เอ้าโห เอ้านิ่งเลยเออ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 
มันหมดเหรอ ไอ้สัน
โอ้ย thank you so much
มันออกไปแล้ว
เรียบร้อยเสียไป้
โอ
เอาหาย เฮ้ยแม่มดไอ้เหี้ย
เกมมันตายก็ดูเพื่อนไม่ได้อะ
จะลองเลยเหรอ จะลองเลยเหรอพี่
เอาเลยครับ
ไม่เริ่มมึงจะอืมแต่ละคนนี่เลือด ไม่น่าไหวเว้ยแม่งมีเยอะจัดเลยอ่ะ
อุ้ยโอเคไม่ไหวจริงว่ะ
โอ้ยเฮ้ย แล้วมันมันหิว มันหิวมึงอ่ะ
ไป ใช่เหรอ
เออ
โอ้ยอะ
มึงดูดิ
นะ
ไม่เห็นทำอะไรกูเลย เห็นไหม
ไม่ทำเหี้ยเลือดกูลดไอ้สัส
เหรอ เฮ้ยกูไม่เห็นเลยเลยวะแต่แม่งกระจอกเกินไอ้เหี้ย
ตัวแม่งกุกกุกจัด
มันระเบิดไอ้เหี้ยไม่ถ้ามึงไม่ตีมันอ่ะ
ตาย ก็กูยังไม่ได้เดี๋ยวมาเลยแม่ง
เออ
นิ้วเลย
ใกล้ตายละไอ้สัตว์ ผ้าพันแผลผ้าพันแผล
เก็บเก็บเฮ้ยปืนปืน ไนสไน
เนี่ยเอารถรถเอารถใหม่ดีกว่า แล้วมันมันสิ้นสุดที่ไหนเนี่ย
รถ
กูมาแล้วไอ้ภู มีเต่าด้วยเต่าตัวยังใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่อุ้ยรถดีรถดี
รถดี
เก็บเก็บ
นะ
เออ
อ๋อ
เบาะนั่งไอ้เหี้ย นั่งเป็นเบาะนั่ง
เป็นพิซซ่า
แต่ไกลเลยว่ะ
โคตรชิวโคตรชิว
แล้วมันชนะที่เมตรเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละ หนึ่งล้านเมตร
นี่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เหมือนอันนั้นหรอวะแปดหมื่นอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย
ออกมาแล้ ว
ออก
มาเลยเพื่อนถึงหมื่นห้าแล้วถึงหมื่นห้าแล้ว
ดูแชร์หน้าจอเนี่ยมาดูดิเอาดูหน้าแม่งดิ
แป๊บนึง
เออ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 ไอ้เหี้ย
ครับครับ
ออกไอ้เหี้ย
ออกแม่งมาแล้ว ไอสัตว์แม่งทิ้งกูแล้ว ออกสามตัว
<laughs> รออยู่รออยู่
ออกสามตัว
มึงส่งมาฆ่ากูหรือ เดี๋ยวนี้เราสปีดรัน ในการแชร์หน้าจอ
เร็วเลย หมื่นห้าเพื่อนเพื่อน รออยู่รออยู่ เหี้ยแม่งมีหมีด้วยไอ้สัตว์ หมีตัวยังใหญ่อ่ะ อืม
ไหนออกวะ
เนี่ย มึงสนใจต้นไม้แทนเหรอ โอ
โอ้
้
ไอ้ฟูตรงนี้มียุงไหมเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นยุงเนี่ย
หมีแม่งมาแล้ว
ไปไป กูจะตายแล้ว แอบเกลียดของอ่ะ
กูจะตายกูจะตายเหี้ยหมีแม่งโหดจัด
โอ้พอไม่มีกูจะตายเหรอ
เหี้ยแล้วไม่หมีมีเหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ยโอ้ย โอ้โห
มึงไปสู้
เหี้ย
ไม่สู้ยุงเนี่ย
เชี่ยแม่ง โอ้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 เชี่ยกูกูกระเด็นไกลเลยอะ
ไอตีกู
ยุง
ไอ้เหี้ยกูเด็นไกลเลย
เข้ามา
เอ้าทำไมกูกำลังเลื่อนลดเรื่อยๆเลยอะ หนาวปะ เหี้ยโอ้
อุ้ยเธอเจอของที่ตายอ่ะ
กู
เออ
กูกำลังตายเพื่อน
อ๋อมึงอยู่ไหน
หิมะ
ตรงไหน
โอ้
ตายแล้วเหรอ
พายุหิมะสิ้นสุดสุดแล้วสิ้นสุดลงแล้วนะครับ เหี้ยหน้าบ้านมีแต่เหี้ยเต็มเลยเนี่ย
มึงเมย์แล้วเหรอ
หมื่นห้าสองร้อย
ตรงนี้แน่เลย
ใช่มีไดนาไมต์ด้วยวะ ข้างหน้ามันเหี้ยเต็มเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างเยอะเออเออเออ ฮะ เอามึงมาแล้วเหรอ
ว้าวว้าวตัวบอสมาแล้วเว้ย
อืมหมดแล้วปะ เหี้ยกระดูกกระดูก โอ้มาอีกเอามาอีกแล้ว กูไม่มียาแล้วว่ะ
อ่า อันนี้มีกระดูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยยา
ไหน ทางเข้าอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย
ในบ้าน ยากลางนะ
เออเอามาก่อน เอามาแล้ว เฮ้ย โห
เอสซี
ไหวไหมล่ะ
พี เอส ซี พี
โอ้โหกากเกิน
เอา นึกว่าจะโหดปะโถเอ้ย
ทางเข้า โอ้
อะไรอ่ะ
หมื่นห้าแล้วเพื่อนจบคลิปเลยไหม
เออ
สวัสดีครับทุกคน ก็เท่านี้แหละ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เพื่อนผมตายไปแล้ว
มันเล่นไม่จบหรอกนะ มันนานเกินอ่ะ เออ
มามาจบคลิปจบคลิป
นานเกินเลย ไม่ไหวหรอก นานเกิน ก็แค่นี้นะครับผม จบคลิปเลย
เอ้ย ไปเร็วไปเร็ว
บายนะครับ บายบาย บายนะครับผม บ๊ายบาย
นี่ปะ แต่ไม่จบนะครับ
ไอ้บัว